ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับผมจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกผลงานหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการอัปเกรดจอปฏิบัติการ Android นะครับ ผมขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับ ที่นำรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ ได้ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ได้ทำการติดตั้งนะครับ จอปฏิบัติการ Android นะครับ เป็นหน้าจอใหม่นะครับ ล่าสุดทีเดียวนะครับ ผมบอกได้เลย ชัดแหมชัดแจ๋วจริงๆนะฮะในปัจจุบันนี้หน้าจอต้องให้เขานะครับ ทู เค คิว แอล อี ดี เพื่อนสมาชิกอ้าวผมบอกกันแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูการติดตั้งเป็นจอตรงรุ่นชัดขนาดไหนนะครับ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมแอบกระซิบนิดนึง อันนี้ผมใบ้ให้เลยนะครับ มาสะดวกสบายจริงๆนะครับ ด้านในนะครับ
ครับ เพื่อนสมาชิกครับมากันอีกแล้วนะครับ ภาพและเสียงนะครับมัลติมีเดียนะครับ โดยการเปลี่ยน H U N I C ตัวใหม่นะครับ เป็นจอปฏิบัติการ Android Ram แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หน้าจอตรงนี้ผมบอกเลยว่าเป็นหน้าจอที่ชัดที่สุดในปัจจุบันนี้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เป็นหน้าจอ ทู เค คิว แอล อี ดี นะครับ อยากเห็นกันแล้วช่วงหน้าเลยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับนี่ไงครับแหมนะครับขออวดโฉมสวยๆกันบ้างนะครับผมนะครับ ในรถ TOYOTA FORTUNER นะครับ ทีมงานของผมได้ทำการติดตั้งจอปฏิบัติการ Android ตัวใหม่นะครับผมหน้าจอ ทู เค คิว แอล อี ดี นะครับเพื่อนสมาชิกครับในการติดตั้งนะครับนะฮะรถรุ่นไหนค่ายไหนผมบอกเลยว่าติดตั้งง่ายสะดวกนะครับประหยัดเวลาเนื่องด้วยนี่เขามีกรอบเขาเรียกกรอบตรงรุ่นอ่านะครับนะครับการติดนะครับแหมแอร์เออช่องแอร์ทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแอร์เย็นนะครับมัลติมีเดีย ภาพสวยๆกิ๊บกิ๊บเสียงเพราะๆนะครับ เพื่อนสมาชิกที่ใช้สมาร์ทโฟนนะฮะระบบ Android นะครับ iOS แล้วก็สามารถปล่อยสัญญาณ Hotspot ปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้กับหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ และทีมงานของผมนะครับได้ทำการเชื่อมต่อนี่เชื่อมต่อแล้วด้วยนะครับ เรามาดูกันนี่เพื่อนสมาชิกนะครับที่ผมบอกว่าโหลดแอปต่างๆได้อย่างมากมายและหลากหลายนะฮะเนื่องด้วยเขามีนะครับนี่เลยครับ Play Store โอ้โหเห็นนะครับเหมือนสมาร์ทโฟนระบบ Android ทีเดียวแล้วรวมไปถึงนะครับ Google Map นะครับในการเดินทางและท่องโลกด้วย Google นะครับเห็นไหมฮะ และนี่ CarLink นะครับผมในการเชื่อมต่อนะครับ นี่เลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ไร้สายก็จัดไปนะครับแหม น้องทำไมมันเยอะอะไรแบบนี้มีอีกพี่แม่อย่าเพิ่งดูให้จบนิดนึง ดูเสร็จกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากนิดนึงขอบคุณครับขอบคุณครับ เออนะครับแหมเราขอกันแบบนี้นะครับขอกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ผมมีตัว product ดีๆ สินค้าดีๆนะครับผมรีบมารีวิวเพื่อนสมาชิกนะครับเดี๋ยวคันนี้ผมไปไปคันนู้นไปคันนู้นอีกแหมนะครับเข้าไปดูนะครับช่องทาง Facebook YouTube นะครับเพื่อนสมาชิกครับ นี่ฮะไม่ว่าจะเป็น LOOK ทีวีแล้วก็มีนะครับ JOOX Spotify และคอหนังพลาดไม่ได้กับเจ้าตัว Netflix นะครับและที่สำคัญนี่ทีวีออนไลน์ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกในการเลื่อนนะฮะเนี่ยนี่ครับมันไวจริงมันติดไม้ติดมือเนี่ยเพื่อนสมาชิกปึ๊ดดูครับนะฮะ มันดูดนะมันดูดไม้ดูดมือนะครับมันไวจริงอ่ะดูดิครับนิ้วนางนิ้วอะไรพวกนี้ปุ๊บแม่นะครับช่องทาง YouTube จัดไป ข้ามไปก่อนสิครับอ่าให้เพื่อนสมาชิกดูก่อนรู้แล้วรับทราบสิครับ นี่เพื่อนสมาชิกครับ ดูภาพเลยครับ สวยชัดแจ๋วเลยเพื่อนสมาชิก
ได้เวลา
และทุกอย่างนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ใช้งานได้อย่างปกติทีเดียวนะครับ
รถคัน
มีการเพิ่มเสียงนะครับ
เล็กไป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  เรียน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 รถฉันวิ่งเร็วไว เรียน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 รถฉันช้าเหลือเกิน เย้ ฉันคือผู้ชนะ ได้เวลาแข่งขันใครจะ
อ่าได้เวลาแข่งขันผมก็ได้เวลาอธิบายต่อเช่นเดียวกันผู้สมาชิกครับระบบทุกอย่างนะครับนี่ฮะ นี่กล้องถอยก็ใช้งานได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับปึ๊บอ่านะฮะ ผู้สมาชิกครับและรวมไปถึงนะครับ เราสามารถแบ่งแยกหน้าจอได้เป็นสองจอนี่คือไฮไลท์เลยนะเพื่อนสมาชิกผมบอกได้เลยคุณลูกดูไปสิครับดูไปนะครับนี่คุณลูกดูอะไรอยู่ดูต่อนะครับคุณพ่อครับคุณพ่อดูอะไร คุณพ่ออยากดูเนี่ยดูแผนที่คุณพ่อจำไม่ได้แล้วอ่ะคุณพ่อเดินทางตรงนี้แต่มันคุ้นๆน่ะคุณพ่อเปิด Google Map เลยอ่ะพ่ออ่าคุณพ่อเปิดไปเห็นไหมครับ แม่นะครับคุณลูกก็ดูไปคุณพ่อก็พิมพ์นะครับสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับเห็นไหมเดินทางเดี๋ยวนี้แหมสะดวก ทั้งเวลาทั้งประหยัดน้ำมันผมขอมอบ จี พี เอส ปุ๊บแหมในการจับ จี พี เอส ของเขาแม่นยำจริงๆยกนิ้วโป้งจัดไปอย่าให้เสีย นะครับ นี่เพื่อนสมาชิกผมบอกเลยว่ามัลติมีเดียคอนเทนต์ต่างๆรวมกันในการเชื่อมต่อสตรีมมิ่งของเขาโดดเด่นชัดเจนมากนะครับเนื่องด้วยนะครับทีมงานของผมได้ทำการติดตั้งไมโครโฟนที่อยู่ด้านบนมากล้องแพนขึ้นมานิดนึงให้เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับ ตำแหน่งตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมด้านขวามุมตรงนี้แต่เพื่อนสมาชิกท่านนี้นะครับได้ทางทีมงานโอฮอนซาพึกเลือกตำแหน่งนี้นะครับในการวางไมโครโฟนนะครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ต้องการขยายภาพ หน้าจอปื๊ด อ่ะ ดูใหม่ทีนึงเพื่อนสมาชิก เนี่ยภาพทุกอย่างได้นะเพื่อนสมาชิกชัดมากทีเดียวนะครับ อ่านี่เรียบร้อยนะครับผม back กลับไป back กลับไปนะครับ นี่เห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกตรงนี้แหละที่ผมบอกว่าตอบโจทย์เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับเพื่อนสมาชิกที่กำลังมองหาอยู่นะครับอยากอัปเกรด Head Unit ตัวใหม่ นะครับผมนะฮะอยากให้ความสุขคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าลูกหลานหรือกับตัวเองนะครับมาร้านผมนะครับร้านโอเวอร์ฮอร์นซาวด์มาแล้วจบแน่นอนเพื่อนสมาชิกที่ผมบอกว่าจบเพราะอะไรเพราะทุกอย่างอ่ะมันให้เพื่อนสมาชิกเต็มที่ให้ด้วยความจริงใจให้ด้วยความเต็มใจนะครับแล้วผมจะอธิบายนะครับแหมนะครับด้วยความเต็มใจเช่นเดียวกันนะครับผม อย่างนี้แน่นอนนะครับ ผมขอมอบไปเลยนะครับ หน้าจอนี่คือชัดในปัจจุบันนี้นะ ทู เค คิว แอล อี ดี นี่ผมให้จริงนะครับ แรม แปด ROM หนึ่งร้อยแปด นี่คือโดดเด่นชัดเจนมาก คอนเทนต์ต่างๆ ตอบโจทย์เพื่อสมาชิกอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับเพื่อสมาชิกสำหรับสำหรับ TOYOTA FORTUNER นะครับ ช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รบกวนเพื่อนสมาชิกนะครับ เข้าไปสั่นกระดิ่งให้ผมหน่อยนึงนะครับ กิ้งกิ้งนะครับ แล้วเขาจะแจ้งเตือนเพื่อนสมาชิกเวลามีนะครับ การอัปเกรดดีๆ หรือการติดตั้งดีๆ ว่าจะเป็นระบบเครื่องเสียงนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ